พ่อสอนว่าเราเกิดเป็นคนไทยเราต้องมีความกตัญญู รู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณ กตัญญูต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ก็สอนในทางที่การทำความดีครับให้รู้จักบุญคุณคนแล้วก็ ให้ช่วยพ่อแม่ทำงาน ความกตัญญูรู้คุณนี่มันจะทำให้ในสังคมเรามันจะมีความ อยู่ดีไม่ต้องมาหวาดระแวงซึ่งกันและกัน พ่อของแผ่นดินเลยในหลวงเนี่ย ท่านทำทุกอย่าง เพื่อประชาชนของท่านจริงๆในหลวง